อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะกับ Adoxy คือดีจริงๆค่ะ คุณมนัสคองยุทธหลังจากทาน Adoxy ได้ประมาณหกขวดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ตอนนี้หลังจากนอนขยับเขยื้อนไม่ได้ ตอนนี้เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้ได้แล้ว ตอนนี้เริ่มหัดเดินลุกนั่งเองได้ แล้วก็ยืนเองได้นะคะ ช่วงเช้าคือให้ทานครั้งแรกตอนท้องว่างตื่นนอนคือสามสิบหยด แล้วก็ก่อนอาหารคือสิบหยด ทานก่อนอาหารสี่มื้อนะคะ คือช่วงเช้าคือเน้นหลักคือประมาณสามสิบหยด หลังจากทาน Adoxy มีอาการอะไรดีบ้าง
รู้สึกดีขึ้นครับ แล้วหัดเดินเองได้บ้างแล้ว
จากพูดไม่ได้ก็เป็นพูดได้บ้าง ขอบคุณนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะกับ Adoxy คือดีจริงๆค่ะ